นี่ค่ะเป็นแบบว่าหนุ่มสายแฟร์ค่ะยังไงคะ
ครับ โอ้โห ผมจะบอกว่า ผมรอวันนี้มันเนิ่นนานมากเลยครับ
ยี่สิบสองปีที่รอคอย
ยี่สิบสอง ปี คือจริงๆผมไม่ได้เป็นคนแฟชั่นหรอกครับ แต่หมายความว่าผมเป็นคนชอบสีสัน ทุกครั้งที่เวลาซื้อเสื้อผ้าก็จะซื้อสีสีมา แล้วพอเวลาเอาเสื้อสีสีมาใส่ก็จะโดนด่าตลอด เพื่อนๆก็จะแบบ มันไม่เข้ากับมึง มึงอย่าใส่เลย มึงเป็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะรู้สึกไม่ได้ กูเชื่อว่าสักวันกูต้องทำได้อะไรเงี้ย
อืม
มันเลย คือก่อนหน้านี้จะเห็นว่าผมมาแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ขาลอยๆอย่างเงี้ย แต่ผมจะใส่ถุงเท้าสี
อ่า
เพราะเป็นคนชอบสี เราค่อยๆแซม แซมสีเข้าไป จนวันหนึ่งอ่ะ พอมันมีอัลบั้มจอยอ่ะ ผมเห็นแล้วว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นจอยนะ มันคืองานเฉลิมฉลองชุดที่สิบของเราเนี่ย มันต้อง grand opening แล้ว
เออ
นี่แหละ มัน แล้วบวกกับผมทำงานเดอะสตาร์พอดี
อ่าใช่
สองอย่างมารวมกัน คุยกับ costume ผมบอกต้องสีม่วง ผมจะใส่สีม่วงทั้งชุด อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการเปิดทางเลย แล้วผมเหมือนเรื่องทำเพลงเลยครับ ไอ้วันที่ใส่สีม่วงวันนั้นน่ะ ผมใส่อ่ะ คือคนในรายการยังตกใจเลยว่า เฮ้ย พี่ไปเบอร์นี้จริงๆเหรอวะเนี่ย มันม่วงทั้งชุดอะครับ
อ่า
แต่ผมมาคิดไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าคนไม่ด่าแล้ว feedback ดีนะ งานอัลบั้มจอยของผมเนี่ยจะสมบูรณ์แบบเลย
อืม
สรุปงานนั้นไม่มีคนด่า มันก็เลยทำให้เห็นว่านั้นแสดงว่างานชุดจอยของเราก็จะสามารถแฟชั่นไปได้ไกลมากอะไรเงี้ย
อืมเอาเรียกว่ามีคนด่าปุ๊บก็ได้ใจเต็มที่
โอ้โห กลับบ้านไปค้นเสื้อผ้าเลย เฮ้ย กูมีอะไรบ้าง
เออ
<laughs> สนุกใหญ่เลย
อันรู้สึกไงกับคำว่าหนุ่มสายแฟร์
ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าหนุ่มสายแฟร์ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เรียกตัวเองอ่ะ ผมกำลังรู้สึกว่าผมสนุกกับการแต่งตัว
อืม
เอามากดีกว่า คือ คืออย่างเช่นกางเกงหนังเนี้ย มันเอาจริงๆอ่ะ ผมเห็นพี่เจมส์เรืองศักดิ์ ลิฟออย พี่ทัศน์ณัฐกุล ทุกใครก็ตามแต่คนเก่าๆอ่ะใส่มานานมากแล้ว หรือแม้แต่วงล็อกก็ใส่กางเกงหนัง แต่ว่าเราจะหาโอกาสอะไรใส่กางเกงหนังได้ ถ้าเราไม่แฟชั่นจัดอ่ะ พอมาถึงวันเนี้ยมันก็เลยเหมือนแบบ เฮ้ยมันเดินทางมาถึงนี่แล้วผมก็เลยใส่กางเกงหนัง
อืม
ถ่ายปกหนังสือคือแบบแฟร์แบบเอาสุดไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เออเป็นไงบ้างมัน happy ป่ะพอคนชื่นชอบ
แฟนคนอื่นๆรอบนอกเนี่ย ผมไม่รู้กระแสแต่ว่าถ้าของแฟนคลับเองอ่ะ เขามีความสุขมาก เพราะว่าเขา เขาเหมือนเขา เขาเห็นเราใส่เสื้อยืด คอกลมกางเกงยีน มา ยี่สิบ ปีอะครับ เขาก็รู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจเขาดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม หลังจากนี้คือจะเต็มตลอดทุกวัน
ก็จัด <laughs> ตื่น ตื่นเช้ามาก่อนนอนนี่คือคิดแล้วว่า เอ๊ะ พรุ่งนี้ไปถ่ายรายการใส่อะไรไปว่าอะไร <laughs> จะมีปัญหาเรื่องการลองเสื้อผ้าเยอะมากก่อนนอน
เอ เรียกว่าต้องเปลี่ยนแล้วเนี้ยต้องอัปเดตตลอด
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะจะได้อัปเดตแฟชั่นที่อยากใส่มา ยี่สิบสอง ปี
อ่า รู้สึกดีนะ คือสดชื่นขึ้น เออ มันรู้สึกว่ามัน มันมีสีสันอะ
อืม
แล้ว แล้วมันเหมือนอย่าง อย่างเรื่องทำสีผมก็ คือก่อนหน้านี้จะทำสีผมมาแล้ว ไอ้ ผมทำมาวันแรกอะ คือสีผมจะแจ๊ดกว่านี้เยอะเลยนะครับ สี แล้วไลฟ์สดเลย ผมกลับถึงบ้านผมไลฟ์สดเลย
อืม
โอ้โห คนบ่นเพียบเลยอะ คนแบบ พี่เป็นไรอะ ไหวปะเนี่ย มันจะสงกรานต์แล้วเหรอพี่ ทำสีผมอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เรานอยเลยไหม
ไม่ ผมจงใจให้เขาทำแบบนั้น ผม ผมจงใจให้เขาพูดแบบนั้น เพราะว่าอย่างเดียวที่ผมคิดอะ ผม ไอ้ยี่สิบปีที่ผ่านมา ผมเป็นคนที่แหงนมองกำแพงแล้วก็ ไอ้ด้านนู้นมีอะไรอะ เออ มันเลยรู้สึกว่า แล้วด้านนั้นมันมีอะไรอะ วันเนี้ยผมแค่เป็นคนที่ปีนกำแพงไปดูฝั่งตรงข้ามว่าอ๋อ
อืม
โลกใบนั้นเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเหมือนเรา ผมเป็นคนชอบอยู่ใน ใน safe zone อะ ไอ้นั่นก็ไม่กล้าทำ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะด่าอะไรกัน มัน มัน มันก็เลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองดู
อืม
เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วผมมองว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่ดีจริงๆ ทั้งกับตัวเอง แล้วแฟนเพลงก็รู้สึกไม่ดีเนี่ย หมดอัลบั้มจอยผมก็กลับมาเป็นผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดหมดแล้วจะแฟร์ตลอดเลยไหมคะกระแสดีแล้ว
เออ ก็ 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 ก็คงแฟร์ไปเรื่อยๆ แต่อาจจะแฟร์อยู่ใน
ขอบเขตนิดนึง
ขอบเขตของงานอัลบั้มนั้นๆ
อืมอ่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์ เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ